เฮ้ยเล่นดนตรีด้วยโคตรเจ๋ง เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Is This Seat Taken นะฮะ ซึ่งเป็นเกมแนวจัดเรียงนะฮะ จะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับ เริ่มกันที่ด่านแรกเขาสอนให้เราว่าดูความต้องการของตัวละครนะ ว่าเขาอยากทำอะไรก็จัดในสิ่งที่เขาต้องการนะ ตัวนี้อยากขึ้นไปแค่บนรถเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลย โอเคครับ เป็น checkpoint นะ ตัวเกมเนี่ยมันจะมี checkpoint ทั้งหมด แต่ละด่านก็ไม่เท่ากันนะฮะ ก็ทั้งหมดในด่านนี้จะมี 4 checkpoint ด้วยกันนะ ซึ่งเราได้มาแล้ว 1 ดาว ซึ่งเป้าหมายก็คือเราต้องทำให้ได้ 6 ดาวถึงจะผ่านด่านนะฮะ ก็มาเริ่มกันที่คนนี้เลยอยากนั่งคนเดียวนะฮะ เราจัดให้เลย แต่คนนี้อยากนั่งริมหน้าต่างครับ โอเค สบายๆ ได้มา 2 ไลค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เราขาดอีกแค่ 3 คนก็คือ 3 คนนี้นะฮะ คนนี้เขาคุยกันถึงหนังอินดี้นะฮะ เรื่องการเขียนบทเรื่องอะไรอย่างนี้จะไปออดิชั่นด้วยนะฮะ ดูเขาจะสนิทสนมกันนะ อาจจะต้องนั่งด้วยกันนี่ คนนี้เขาบอกเขาอยากนั่งริมหน้าต่างครับ อลิเซีย คนนี้บอกว่าอยากนั่งใกล้เพื่อนเพื่อจะคุยกันนะ โอเค แล้วอันนี้ก็อยากนั่งริมหน้าต่างคือตรงนี้ โอเคครับ จัดความต้องการ 3 ที่นั่งยังง่ายอยู่นะ ด่านแรกๆ ไม่ต้องทำอะไรมากนะ อุ้ยผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับด่านทดสอบด่านแรกครับ complete เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปครับ โอเคครับ โอ้โห รถคันนี้ใหญ่ขึ้นนะคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นคุณโกเลนนะ เขาอยากนั่งท้ายใช่ไหม แล้วก็นั่งใกล้กับคนที่ชื่อโอลิเวียด้วยนะ นั่งท้าย ตรงนี้ก่อนไหม แล้วก็คนนี้อยากนั่งริมหน้าต่างกับโกเลนด้วย นี่ happy ครับ คนนี้อยากนั่งคนเดียวครับ ถ้าเอาไปนั่งใกล้กัน โอ้โห เนี่ยไม่ชอบเลย แล้วคนนี้อยากนั่งริมหน้าต่างครับ แล้วก็คนนี้อยากนั่งคนเดียวครับ โอเค สบายสบายตรงนี้ จริงนั่งคนเดียวตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ผมจัดให้อย่างนี้ อันนี้ได้เท่าไหร่ 5 ครับผม จัดไปครับ เราต้องทำให้ได้ทั้งหมด 18 ดาวนะ ถึงจะผ่านนะครับ คนนี้ลืมอาบน้ำมา คนนี้ลืมอาบน้ำแต่อยากนั่งข้างหน้าต่างนะครับ ตรงนี้เหม็นหมดเลยอะ แล้วถ้าตรงนี้ มันก็จะเหม็นแค่นี้ไง ลองดูไหม โอ้ แต่นี้ กระจายความเหม็นไปทั่ว เดี๋ยวดูก่อน คนนี้ไม่อยากนั่งใกล้คนเหม็นแต่อยากนั่งริมหน้าต่างครับ คนนี้ไม่อยากเหม็นเฉยๆเลย โอเค คนนี้อยากนั่งใกล้อาลิเซีย คือตรงนี้ได้ไหม 3 คนนี้ แต่อยากนั่งริมหน้าต่าง อ้าว อ๋อ มันก็ต้องหน้าต่างคู่อะดิ อาจจะต้องเป็นอย่างนี้ไหม คนนี้เหม็นเอาหลบมาก่อน คนนี้อยากนั่งริมหน้าต่างครับ คนนี้ยังไงก็ได้ อันนี้ยังไงก็ได้ขอแค่ไม่เหม็นนั่งคนเดียว โอเคผ่านครับ เรียบร้อยอันนี้6ดาวครับ สบายๆครับ เหลืออีกประมาณ7ไลค์นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าลืมอาบน้ำเดี๋ยวแยกไว้ก่อน คนนี้ไม่อยากเหม็นแต่อยากนั่งข้างอลิเซียครับ เราก็ต้องมาดูอลิเซียก่อน อลิเซียอยากนั่งริมหน้าต่าง แล้วก็ไม่อยากเหม็นครับ คนนี้ไม่อยากเหม็นเหมือนกัน แล้วก็อยากนั่งคนเดียวครับ ไม่อาบน้ำเหมือนกัน โอเค แล้วก็โอ้อยากนั่งใกล้คนนี้เหรอ ได้ไหม โอเค อันนี้ก็ถือว่ารอดนะ เพราะว่ามันมีคนอาบน้ำมาแต่อยากนั่งข้างเพื่อนเหมือนกัน <laughs> ใครไม่อาบน้ำไปโรงเรียนเนี่ย อุ้ย แย่จริง โอเคครับ ด่านที่2ผ่านไปที่เรียบร้อยฮะ checkpoint นี้สบายๆฮะ checkpoint ต่อไป โอ้ รู้สึกว่ามันจะเป็นโรงหนังครับ เป็นโรงหนังครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวดูหลายๆอย่าง อันนี้คนนี้ อยากกินป๊อปคอร์นแต่ว่าไม่อยากนั่งใกล้เด็กนะครับ โอเค ตรงไหนก็ได้เอาวางไว้ก่อนครับ คนนี้อยากนั่งแถวที่2ครับ แล้วก็กินป๊อปคอร์นด้วย มากับผู้ปกครองเหรอ ใช่ไหม นี่นั่งใกล้กัน อันนี้อยากนั่งใกล้คนนี้เหรอ แล้วก็อยากนั่งแถว3ด้วย คนนี้นั่งตรงไหนก็ได้ขอให้อยู่ใกล้กันนะครับ อันนี้ อยากกินป๊อปคอร์นครับ แต่ไม่อยากนั่งใกล้เด็ก อย่างนี้ได้ไหม โอเค แล้วคนเนี้ย อันนี้มาด้วยกันครับ3คน เราอยากนั่ง โอเคไหม อุ้ย อุ้ย happy ดีนะ อันนี้เข้ามาด้วยกัน อันนี้ก็ แต่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวนะ แต่อยากไปขโมยเขา แต่คนนี้มาด้วยกันรักกันนะ โอเค อุ้ย ผ่านว่ะ กี่ดาวเนี่ย โอ้โห ตาแรก9ดาวครับ สำหรับโรงหนัง ต่อมาครับ คนนี้อยากนั่งแถว1ครับ แล้วก็ไม่อยากเหม็นด้วย อันนั้นนั่งตรงนี้ไปก่อน คนนี้มากับเพื่อนนะ แล้วก็ไม่อยากนั่งพื้นที่สกปรกครับ อย่างนี้ไปก่อนไหม คนนี้อยากนั่งแถว2ครับ แถว2ตรงนี้ คนนี้ไม่ได้อาบน้ำแต่ว่ามากับคนนี้ โอเค อุ้ย ตรงนี้เหม็นเลยอ่ะ อุ้ย หรือเราต้องย้ายหลบ ตรงนี้มันเหม็นทั้งยวงเลยอ่ะ นี้ได้ไหม โอเค เอ้ย มันเหม็นแค่ตรงนี้ กลับมาก่อน กลับมาก่อน แล้วก็อยากนั่งคนเดียวครับ โอเคครับ คนนี้ ไม่อยากนั่งสกปรกครับ อยากกินป๊อปคอร์น อันนี้มาด้วยกันนะ แล้วก็ไม่อยากเหม็นด้วย คนนี้ไม่อยากให้เด็กมาอยู่ใกล้ๆเนาะ นั่งข้างหน้าเลยละกัน คนนี้อยากกินป๊อปคอร์นครับ คนนี้ไม่อยากเหม็นแล้วก็อยากขโมยป๊อปคอร์น โอเค ผ่านไหม เฮ้ย ใช้ได้ ทุกคน happy ครับ นั่งหน้าเลยนะ โรงหนังก็คุ้นเคยกันดีเนาะ พวกเราก็ไปกันบ่อย เอาละ ด่านสุดท้ายครับ checkpoint เราเริ่มจากคนนี้ก่อนไหม อันนี้มากับ circle เราก็ต้องดูคนนี้ก่อนความสำคัญของเขาก็คืออยากนั่ง center ของห้อง คนนี้อยากนั่งกับ นั่งใกล้กันไปเลย คนนี้แค่อยากกินป๊อปคอร์นเฉยๆ คนนี้เหม็นแล้วก็ไม่อยากนั่งเปื้อน โอเค คนนี้เขาใส่หมวกแต่อาจจะบังคนอื่น โอเค อันนี้ไม่บังละ ไม่อยากนั่งไกลครับ อยู่ใกล้กันเลยเนี่ย คนใส่หมวกเนี่ย มากับโอลิเวอร์ โอลิเวอร์ลืมอาบน้ำครับ ไม่อยากนั่งสกปรก โอเค แล้วคนนี้อะ ไม่อยากนั่งสกปรกเหมือนกันเลยอะ ข้างหน้าเลยแล้วกัน แล้วก็อันนี้อยากนั่งแถว2ครับ แล้วก็กินป๊อปคอร์นไปด้วย คนนี้ขโมยป๊อปคอร์น โอเค happy ไหม เฮ้ย ครบครับผมโรงหนัง จัดไปเลย 29 แต้มผ่านง่ายๆเลยฮะ ด่านนี้ โอ้โห perfect ครับ ด่านต่อไปเป็นอะไร โอ้โห เป็นรถสาธารณะครับ คนนี้ฟังเพลงเสียงดังครับ แล้วก็ไม่อยากเหม็น อันนี้ไปนั่งหลังก่อนเลย เพราะว่าเสียงดังรำคาญคนอื่นเขา คนนี้มาด้วยกันครับ แล้วก็คนนี้อยากนั่งกับเพื่อนครับ เอ๊ะ อย่างนี้เหรอ โอ้โห ไม่อยาก อย่างนี้ได้ไหม เออ อยากนั่งที่นั่งเดี่ยวเหรอ แต่เขาไม่ชอบอ่ะ อยากนั่งใกล้เพื่อนริมหน้าต่าง โอเค อันนี้นั่งตรงนี้ ก็คือนั่งแบบอยู่ริมทางเดินครับ คนนี้ another kid เหรอ ไม่อยากเห็นเด็ก คนนี้อยาก ถ้านั่งอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ I want to play อยากเล่นเหรอ อยากเล่นอะไรอ่ะ อ๋อ อยากนั่งกับเด็กอ่ะ เด็กกับเด็กด้วยกันใช่ไหม โอเค โอ้โห ง่ายๆครับ โอ้โห แต่จริงๆ checkpoint มันเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมข้างบน เอาละ โอ้โห my god อุ้ย มีคนลงแค่คนเดียวอ่ะ อันนี้เศร้าแล้ว ต้องหาเด็กมานั่งกับเขา แต่ฟังเพลงเสียงดังอ่ะ นี่ไปอยู่อย่างนี้เลย อยากคุยกับใครสักคนริมหน้าต่าง หรอ อุ้ย อันนี้ อย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้อาบน้ำแต่อยากคุยด้วยกัน โอเค นั่งด้วยกันได้ อันนี้เหม็นครับ ยืนไหมอ๋อ คือเขาอยาก ยืน โอเค แล้วคนเนี้ย อยากนั่งคนเดียว ผ่านไหม ผ่านครับ คนนี้อยู่ๆก็อยากยืน โอเคครับ เหลือแค่3 checkpoint คุณผู้ชมเราจะผ่านไหม มีใครลงไหม ขอร้องให้คนแบบฟังเพลงอะไรเงี้ย เอาลง เอาอันนี้ไม่มีเพื่อน เอาละ ต้องหาคนที่นี่ลืมอาบน้ำอยู่ด้วยกันเลยไปคุยกันเลย ไม่อยากเหม็นแต่อยากมีคนคุยด้วย แต่อันนี้ ไม่อยากได้ยินเสียงอ๋อโอเค Nobody still ก็คือนี่ไงได้คุยกันแล้วนี่ไง แต่เขาคุยกันเสียงดังนะ อย่างนี้เสียงดังไหมโอเค ไม่อยากเหม็น I want to sleep window seat อ่ะนี่โอ้ ไม่ได้แฮะ อ๋อ คนนี้อยากหลับคนเดียวตรงนี้ โอเค แต่คือมันเปิดเพลงอย่างนี้ก็ตื่นนะดิ แล้วก็อันนี้เหมือนกันอยาก sleep เหรอ โอเค โอ้โหตรงนี้สำหรับคนหลับเลยฮะ อันนี้คนฟังเพลงเรียบร้อยครับ คุณผู้ชม ไปกันต่อครับ เหลืออีกแค่2 checkpoint เท่านั้นนะที่เราจะไปกันนะ ถึงแล้วมีใครลงมั่ง เอ้ย ไอ้หนุ่มหลับหรือเปล่า ถึงป้ายแล้วน้อง ไม่ลงครับ คนนี้มากับเพื่อนนะ อันนี้ไม่ได้อาบน้ำ ไปเลยไอ้มลภาวะอยู่ข้างหลัง ไม่อยากได้ยินเสียงเพลงเหรอ แต่คนนี้ เอ้า เขาอยากเป็นเพื่อนกันครับ want to sleep แล้วก็อยาก smell ก็คือนั่งคนเดียวครับ อุ้ย ง่ายๆครับ รถเมล์ เราจัดให้เลยครับ รถเมล์คันนี้ครับ 40 ดาว ผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โห แจ่มครับ ลงครบทุกคนฮะ ผ่านเป็นที่เรียบร้อยฮะ อีกสักด่านไหม มา โอ้ อันนี้เป็นคอนเสิร์ตครับ คุณผู้ชม อันนี้มีแค่4 checkpoint เองครับ แต่ว่าเริ่มจากยังไงดีอะ I'm in the band อันนี้คือเขาเป็นอยู่ในวงอะแล้วแบบหน้าตาเท่มาก เล่นอะไร นักร้องไหมน้อง อันนี้ก็นักร้องเหมือนกันอะ อันนี้นักร้องเหมือนกัน ผมเห็นหน้าตาเอาละ เล่นเพลงละ <laughs> เฮ้ยเล่นดนตรีด้วยโคตรเจ๋ง ฉันอยากเต้นนะไปเต้นเลย คนนี้เต้นอลิเซียคือคนไหนอะ แล้วคนเนี้ย ไม่อยาก dance นะนั่งไหม อยู่กับเพื่อนไหมโอเค คนนี้ไม่ได้อาบน้ำไปนั่งไกลๆเลย อันนี้มา อยากเต้น โอเค โอเค เต้นก็เต้น ไอ้นี่เป็นไรเนี่ย อยาก dance เอาเต้นคนเดียวเลยตรงนี้จะได้ไม่เหม็นใคร <laughs> ผ่านวะ โอเค อุ้ย โคตรดีอ่ะ เราใส่ไปแล้วมันเกิดแบบมี active ด้วย คนนี้ I want to speak คือไม่อยากใกล้ลำโพงเหรอ Oh my god อ๋ออยากใกล้ลำโพงปะ ไอ้นี่มันเหม็นนะ ไม่อยู่คนเดียวตรงนั้นเลย โอเค นี่เต้นด้วยกันไอ้พวกเหม็นอยู่ตรงนี้ <laughs> I do not ไม่อยากเต้นอ่ะ ไม่อยากเต้นอยู่ตรงนี้Wanting to must อยากนั่งเหรอ โอเค สวยงามครับ dance เหรอ dance dance กับเพื่อน โอ้ นี่มันหายใจไม่ออก เพราะว่าคนนี้เหมือนมันแบบ มันมีกลิ่นใช่ปะ เออ อันนี้ก็มีกลิ่นนี่หว่า มันฉีดน้ำหอม โคโลนเนี่ย ลืมอ่านเลย อยู่ใกล้ลำโพง เอาละคุณผู้ชมโจทย์ยากแล้ว อย่างนี้ถือว่าใกล้ลำโพงไหม ไม่ใกล้ครับ เอาละ คุณผู้ชม ยากแล้วมันหายใจไม่ออกครับ ทำเขาเหม็นหมดเลยอะ อ๋อ นี่ไงไอ้คนนี้มันเหม็น โอ้โห เฮ้ย เกือบไม่ผ่านหาตั้งนานว่ามันเหม็นอะไรอ๋อเราต้องดูให้รอบคอบครับคุณผู้ชม โอเคครับ โหยากเหมือนกันนะ เริ่มมีคนกลับไปละ แล้วก็คนนี้ก็เหม็นนะ ไม่ได้เหม็นธรรมดาหอมครับ คนนี้ไอ้พวกหอมๆอะไปอยู่ด้วยกันเลย ไม่อยากอยู่ใกล้เสียงดังใช่ไหม Want to dance แต่ไม่อยากได้เสียงดังก็ไกลๆหน่อย I want to dance คนนี้ง่ายตรงไหนก็ได้ครับ ง่ายๆครับมาก็เต้น อยากนั่งกับเพื่อนเหรอ นี่ไงนั่งกับเพื่อนครับ เอาไอเตโอ โอเคนั่งกันได้อยู่ โอ้โห โคโลน โอ้โห สลับกันได้ไหมเออ ได้ไหม เฮ้ย โอเคครับด่านสุดท้าย perfect 38 เรียบร้อยอ่ะโอ้โหคอนเสิร์ตของเรา ถือว่าสนุกนะ แล้วก็มีอะไรที่มันแบบท้าทายเราเหมือนกันนะ คุณผู้ชมคนไหนชอบเกมแนวนี้เข้าไปwishlist กันได้นะฮะ ใน Steam นะครับสำหรับเกมนี้นะครับผม เดี๋ยวเกมหน้าจะเป็นไรฝากติดตามกันด้วยฮะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ